ทุกวันพี่น้องจ๋าเฮ็ดความสะอาดทุกมื้อ อยู่นำกันจัก3 นาทีพี่น้องจ๋าเนาะจัก3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าละ3 นาทีนี่ล้างไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋าหลายเติบอยู่ หลายเติบอยู่จ้ะก็เฮ็ดไปเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามานั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนของพันธุ์พี่น้อง3 นาทีจ้ะล้างถ้วยนำกัน เอามาล้างนำกันก็ได้พี่น้อง ล้างถ้วยล้างจานก็จะพี่น้องจ้าล้างถ้วยล้างจาน ปกติปกติทำความสะอาดก็พี่น้องจ้าแม่บ้านแม่บ้าน ผู้เดียวเขาก็เต้น ผู้หลายคนเขาก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นแหละแต่ข่อยมากเนาะอ่ะสั้นนี่แหละพี่น้องไปละจ้ะบ๊ายบายเว้าหลายยายห้างมันเกินเวลาขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ข้าวน้ำจากฟ้าเขาบ่ทันได้ที่ดอกพี่น้องอี ข้าวน้ำจากฟ้าเขาบ่ทันได้เป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นพ้องพัน บ่ว่าสิล้างถ้วยล้างจานบ่ว่าสิซักผ้าซัก วันนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋าพระอาทิตย์สงสัยพักร้อนเพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนมัน อันเนี้ย ฟ้าล่างก็พี่น้องเด้อสิไปเต้นก็บ่ได้คือยังว่าน่ะนะ คนหลายพี่น้องบ่แม่นว่าอายเพิ่นดอก เพิ่นฟอเพิ่นซอ ฮู้จักคำว่าซอบ่บ้านเฮาแต่ บ่ใส่ก็เต้นได้คือเก่านั่นล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ หลายเติบอยู่จ้ะก็เฮ็ดไปเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขามานั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนของพันธุ์พี่น้อง3 นาทีจ้ะล้างถ้วยนำกัน เอามาล้างนำกันก็ได้พี่น้อง เลิฟๆจ้ะเห็นก็กดไลค์แชร์ก็กดแชร์นะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย เป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นพ้องพัน บ่ว่าสิล้างถ้วยล้างจานบ่ว่าสิซักผ้าซักสิไปเต้นก็บ่ได้คือยังว่าน่ะนะ คนหลายพี่น้องบ่แม่นว่าอายเพิ่นดอก เพิ่นฟอเพิ่นซอ ฮู้จักคำว่าซอบ่บ้านเฮาแต่ บ่ใส่ก็เต้นได้คือเก่านั่นล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคน ทุกที่คือเป็นเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋าทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋าบ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้ดอกเฮ็ดไปโลดจ้าบ่รู้ว่ามันสิปังสิปังบ่สิเข้างานบ่ทันเนาะเดี๋ยวจะเข้างานเข้าการบ่ทัน ก็ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องจ๋า ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกงานให้ วันนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋าพระอาทิตย์สงสัยพักร้อนเพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนมัน อันเนี้ย ฟ้าล่างก็พี่น้องเด้อแต่ บ่ใส่ก็เต้นได้คือเก่านั่นล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้างานบ่ทันเนาะเดี๋ยวจะเข้างานเข้าการบ่ทัน ก็ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องจ๋า ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกงานให้ไปบอกให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังจังซี่นะ ถ้าเป็นพนักงานโรงงานเนาะถ้าเต้นเพิ่นก็ไปซอจังซี่จ้ะมันบ่เหมาะสม ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องข้อยก็ม่วนคือเก่า วันนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋าพระอาทิตย์สงสัยพักร้อนเพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนมัน อันเนี้ย ฟ้าล่างก็พี่น้องเด้อ มื้อนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์สงสัยพักร้อน เพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนอยู่ อันเนี้ย ฟ้าร้างเด้อพี่น้องเด้อ ดันตรงดันต่อเนาะ ถ้าว่าคลิปเต้นก็บ่ค่อยได้เต้นปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าอีหยังว่าติ ทำงานเนาะพี่น้องจ๋า บ่มีเวลาสิไปนั่งเต้นเนาะ ผู้เดียวข้อยก็เต้น อยู่หลายคนข้อยก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ข้อยมักเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เว้าหลายยายห่าง มันเกินเวลา ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ มื้อนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์สงสัยพักร้อน เพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนอยู่ อันเนี้ย ฟ้าร้างเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เดียวข้อยก็เต้น อยู่หลายคนข้อยก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ข้อยมักเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เว้าหลายยายห่าง มันเกินเวลา ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ คน ทุกที่คือเป็นเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋า ทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋า บ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้ดอก เฮ็ดไปโลดจ้ะ บ่รู้ว่ามันสิปังสิปังบ่ ได้หายดอก ล้างหม้อก็จ้ะ เตรียมข้าวเตรียมปลา มื้อนี้บ่มีแดดดอกพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่มีแดดดอกจ้ะ แดดบ่ทันเฮ็ดงานดอกมื้อนี้ หลายเติบอยู่จ้ะ ก็เฮ็ดไปเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามานั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนของพันธุ์พี่น้อง 3 นาทีจ้ะ ล้างถ้วยนำกัน เอามาล้างนำกันก็ได้พี่น้อง ผู้เดียวข้อยก็เต้น อยู่หลายคนข้อยก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ข้อยมักเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เว้าหลายยายห่าง มันเกินเวลา ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ บ่รู้คือกันจ้ะ จักว่าคลิปใดที่เข้าฮอดจอดถึง บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะ เฮ็ดคือเก่า ทำเหมือนเดิมจ้ะ จักว่ายามใดที่เข้าฮอดเข้าถึงก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะ ผู้เดียวข้อยก็เต้น อยู่หลายคนข้อยก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ข้อยมักเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เว้าหลายยายห่าง มันเกินเวลา ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ผู้เดียวข้อยก็เต้น อยู่หลายคนข้อยก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ข้อยมักเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เว้าหลายยายห่าง มันเกินเวลา ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ คน ทุกที่คือเป็นเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋า ทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋า บ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้ดอก เฮ็ดไปโลดจ้ะ บ่รู้ว่ามันสิปังสิปังบ่แท้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันได้ ก็ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า 3 นาทีก็มีแฮงจะเป็นกำลังแรงใจให้กันพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกแห่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันได้ ก็ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า 3 นาทีก็มีแฮงจะเป็นกำลังแรงใจให้กันพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกที่ไปเต้นก็บ่ได้คือยังว่าน่ะนะ คนหลายพี่น้อง บ่แม่นว่าอายเพิ่นดอก เพิ่นฟอ เพิ่นซอ ฮู้จักคำว่าซอบ่บ้านเฮา ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ที่ดอกพี่น้อง อีก ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ หลายเติบอยู่จ้ะ ก็เฮ็ดไปเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามานั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนของพันธุ์พี่น้อง 3 นาทีจ้ะ ล้างถ้วยนำกัน เอามาล้างนำกันก็ได้พี่น้อง บ่รู้คือกันจ้ะ จักว่าคลิปใดที่เข้าฮอดจอดถึง บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะ เฮ็ดคือเก่า ทำเหมือนเดิมจ้ะ แต่ว่ายามใดสิเข้าฮอดเข้าถึงก็บ่รู้คือกันพี่น้องจ้ะ คลิปใดที่เต้นก็คือสิแม่นคลิปเต้นนั่นล่ะของพงพันธุ์ที่เพิ่นสิดังเนาะ คลิปสั้นน่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เต้นดอกพี่น้องจ้า คลิปหยังก็เบิ่งให้ก่อน เพราะว่าที่คนทุกที่คือเป็นเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ้า ทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ้า บ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้ดอก เฮ็ดไปโลดจ้า บ่รู้ว่ามันสิปังสิปังบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ที่ดอกพี่น้อง อีก ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้นั่นแหละ มื้อใดข้อยนี่อย่าเผลอให้ข้อยอยู่ผู้เดียวเด้อ ข้อยเต้นอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ก่อนจะไปเข้างานพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างบวงกันเด้อ ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า งานหลายจ้ะ หลายทุกวัน ล้างถ้วยล้างจานกัน ก่อนจะไปเข้างานพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างบวงกันเด้อ ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า งานหลายจ้ะ หลายทุกวัน ล้างถ้วยล้างจานกัน ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ที่ดอกพี่น้อง อีก ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ ล้างถ้วยล้างจานก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างจาน ปกติ ปกติ ทำความสะอาดก่อนพี่น้องจ้า แม่บ้าน แม่บ้าน คันให้เต้นก็บ่มีเสียงเพลงให้ใส่บัดนี้พี่น้อง โอ้ยเนาะ บ่มีเสียงเพลงให้ใส่ก็บ่ใส่ก็เต้นได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ให้เต้นไม่มีเสียงเพลงให้ใส่ มื้อนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์สงสัยพักร้อน เพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนอยู่นี่ อันเนี้ย ฟ้าร้างเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ มื้อใดข้อยนี่อย่าเผลอให้ข้อยอยู่ผู้เดียวเด้อ ข้อยเต้นอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์สงสัยพักร้อน เพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนอยู่นี่ อันเนี้ย ฟ้าร้างเด้อพี่น้องเด้อ คน ทุกที่คือเป็นเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋า ทุกที่คือเวทีของชาวครีเอเตอร์พี่น้องจ๋า บ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้ดอก เฮ็ดไปโลดจ้า บ่รู้ว่ามันสิปังสิปังบ่ มื้อนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์สงสัยพักร้อน เพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนอยู่นี่ อันเนี้ย ฟ้าร้างเด้อพี่น้องเด้อ ล้างถ้วยล้างจานก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างจาน ปกติ ปกติ ทำความสะอาดก่อนพี่น้องจ๋า แม่บ้าน แม่บ้าน อยู่ผู้เดียวข้อยก็เต้น อยู่หลายคนข้อยก็ร้อยเต้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ข้อยมักเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปละจ้ะ บ๊ายบาย เว้าหลายยายห่าง มันเกินเวลา ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ก่อนจะไปเข้างานพี่น้องจ๋า ล้างถ้วยล้างบวงกันเด้อ ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า งานหลายจ้ะ หลายทุกวัน ล้างถ้วยล้างจานกัน ล้างแค่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันได้ ก็ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า 3 นาทีก็มีแฮงจะเป็นกำลังแรงใจให้กัน พี่ๆ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกที่ไปเต้นก็บ่ได้คือยังว่าน่ะนะ คนหลายพี่น้อง บ่แม่นว่าอายเพิ่นดอก เพิ่นฟอ เพิ่นซอ ฮู้จักคำว่าซอบ่บ้านเฮา เลิฟๆ จ้ะ
เห็นก็กดไลค์ แชร์ก็กดแชร์นะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
ทุกวันพี่น้องจ๋า เฮ็ดความสะอาดทุกมื้อ อยู่นำกันจัก 3 นาทีพี่น้องจ๋า เนาะ จัก 3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าละ 3 นาทีนี่ล้างไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า หลายเติบอยู่ มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีงานส่งเพิ่นจ้ะ อีหยังก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ที่เห็นผ่องพรรณก็มาเลื่อนผ่านก็มานั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนกับผ่องพรรณเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามานั่ง คลิปใดที่เต้นก็คือสิแม่นคลิปเต้นนั่นล่ะของผ่องพรรณที่เพิ่นสิดังเนาะ คลิปสั้นนะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เต้นดอกพี่น้องจ๋า คลิปหยังก็เบิ่งให้ก่อน เพราะว่าสิแพ้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันได้ ก็ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า 3 นาทีก็มีแฮงจะเป็นกำลังแรงใจให้กัน พี่ๆ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ เลิฟๆ จ้ะ
เห็นก็กดไลค์ แชร์ก็กดแชร์นะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ที่ดอกพี่น้อง อีก ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ทันได้ มื้อนี้สงสัยพระอาทิตย์พักร้อนพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์สงสัยพักร้อน เพราะว่าก้อนเมฆเฮ็ดงานแทนอยู่ อันเนี้ย ฟ้าล้างก็พี่น้องเด้อ ล้างถ้วยล้างจานก็จะพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างจาน ปกติ ปกติ ทำความสะอาดก็พี่น้องจ๋า แม่บ้าน แม่บ้าน สิเข้างานบ่ทันเนาะ เดี๋ยวจะเข้างานเข้าการบ่ทัน ก็ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องจ๋า ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกงานให้ ก่อนจะไปเข้างานพี่น้องจ๋า ล้างถ้วยล้างตวงกันเด้อ ยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า งานหลายจ้ะ หลายทุกวัน ล้างถ้วยล้างจานกัน เลิฟๆ จ้ะ
เห็นก็กดไลค์ แชร์ก็กดแชร์นะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
แชร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันได้ ก็ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ๋า 3 นาทีก็มีแฮง